สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมกราคม สองห้าห้าหกเนาะป้ายทะเบียน เก้า รถ D Tracker สองร้อยห้าสิบ เนาะกรุงเทพเนาะติดมาติดที่ร้านไมล์รถอยู่ที่ ไม่ดีหรอ สาม สามหมื่นกว่านะครับไมล์รถอยู่ที่สามหมื่นกว่าเนาะตามที่โจรขโมยกันเขาแทงรูกุญแจบิดรูกุญแจเลยพังเขาเลยสตาร์ทรถหนีไปเลยเนาะดังนั้นพวก Honda เลยทำที่ปิดรูกุญแจไว้เพื่อไม่ให้ชนโจรใช้กุญแจผีแทงแล้วก็บิดเนาะแต่เราจะมาแก้การขโมยกันเดี๋ยวผมจะปิดก่อนนะครับ และการการขโมยผมสามารถล็อกปิดเสียงได้นะการขโมยทั่วไปมันล็อกปิดเสียงไม่ได้มันจะทำให้คนอื่นรำคาญกันกดล็อกสองครั้งนะครับตึ๊กตึ๊กใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้องนะครับการขโมยทั่วไปโดนรถหน่อยก็จะร้องละเขาเลยรำคาญกันฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะร้องละของผมจะไม่ร้องของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมุตินี่กุญแจผีนะครับบิดเข้าไปบิดปุ๊บ รถจะร้องจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับ ก็ไม่หยุดนะครับ จะไม่หยุดจะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นแต่การขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือ กันน้ำนะครับ การขโมยเรากันน้ำเนาะขี่รถตากฝนได้เลยการขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังละ อ่าของเราขี่รถตากฝนได้เลย เดี๋ยวเราจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับ กดปุ่มไฟฟ้าที่รีโมทกดสองครั้งนะครับ การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้ารีโมทก็พังนะเดี๋ยวผมกดสองครั้งตึ๊กตึ๊กไฟหน้าเปิดเลยไฟหน้าเปิดปุ๊บเดี๋ยวผมจะมากดสั่งสตาร์ทที่รีโมทแฮนด์ที รถติด อ่ารถติดเลยนะครับถ้าอยากดับเครื่องก็กดปุ่มปลดล็อก แต่ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับมีโจรใช้กุญแจผี มีโจรใช้กุญแจผีปึ๊บอันนี้สมมุติกุญแจผีเนาะ มีคนใช้กุญแจผีเปิดไปเราลืมล็อกรถเปิดเข้าสตาร์ทรถไป เราเห็นพอดีนะครับระยะร้อยเมตรเฮ้ยขโมยรถเราไปแต่รีโมทมีที่เราให้เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับรถจะดับเลย ปึ๊บเราก็ตามไปเอารถมาเนาะอ่ะการขโมยราคา พันสองร้อย รับประกันให้หนึ่งปีนะครับจากเว็บกันขโมยรถ ดอท คอม แถมรีโมทให้สองตัวเนาะ ก็เว็บไซต์ผมเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท กันขโมยรถ ดอท คอม นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก สี่ หก เนาะโอเคครับผมครับ